สวัสดีครับคุณโป และสวัสดีท่านผู้ฟังหมอเฟิสท์บอกต่อ แฮชแท็ก กินดีชีวิตเปลี่ยนทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในพอดแคสต์ที่จะมาไขข้อข้องใจเรื่องสุขภาพ และการกินแบบเข้าใจง่ายๆ กับผมหมอเฟิสท์ สัตวแพทย์ที่หลงใหลในการดูแลสุขภาพและโภชนาการ และคุณโปคนเดิมครับ
สวัสดีค่ะหมอเฟิสท์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้โปมีคำถามที่เชื่อว่าหลายคนอยากรู้คำตอบค่ะ โดยเฉพาะสายปาร์ตี้ทั้งหลาย นั่นก็คือเรื่องแอลกอฮอล์ค่ะ ดื่มแอลกอฮอล์แล้วมันทำให้อ้วนขึ้นได้ยังไงคะหมอ บางทีก็รู้สึกว่าแค่ดื่มนิดหน่อยทำไมพุงมันป่องๆค่ะ
เป็นคำถามที่ตรงจุดมากครับคุณโป หลายคนอาจจะไม่ได้คิดว่าเครื่องดื่มที่เราดื่มสนุกสนานกันนะเนี่ยจะส่งผลต่อเป้าหมายการลดน้ำหนักของเราได้มากขนาดนี้ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าแอลกอฮอล์ทำให้เราอ้วนขึ้นได้อย่างไรในหลาย ๆ กลไกเลยครับ เรื่องแรกเลยที่เราต้องเข้าใจก็คือแอลกอฮอล์เนี่ยให้พลังงานสูงมาก แต่เป็นพลังงานที่เปล่าครับ
พลังงานเปล่าคืออะไรคะหมอ
หมายความว่าแอลกอฮอล์หนึ่งกรัม ให้พลังงานถึง เจ็ด แคลอรี่เลยนะครับ ซึ่งมากกว่าคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนที่ให้ สี่ แคลอรี่ต่อกรัมซะอีก แต่ที่สำคัญคือพลังงานจากแอลกอฮอล์เนี่ยไม่มีวิตามิน แร่ธาตุ หรือใยอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเลยครับ เราก็เลยเรียกว่าเป็นแคลอรี่เปล่า คือได้แค่พลังงาน แต่ไม่ได้คุณค่าทางโภชนาการอื่นๆ แอลกอฮอล์และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยแคลอรี่ในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ละชนิดก็ไม่เท่ากันนะครับคุณโป อย่างเบียร์เนี่ยมีทั้งแอลกอฮอล์และคาร์โบไฮเดรตสูงทำให้แคลอรี่สูงกว่าเครื่องดื่มอื่นมากครับ ยิ่งถ้าเป็นเบียร์คราฟต์หรือเบียร์ดำบางชนิด ก็ยิ่งแคลอรี่เยอะกว่าเบียร์ไลท์เยอะเลย ไวน์โดยเฉพาะไวน์แดงจะมีคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลน้อยกว่าเบียร์ครับ และไวน์แดงเนี่ยก็มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเรสเวราทอลซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจ แต่ต้องย้ำว่ามีในปริมาณน้อยมากๆนะครับ ไม่ได้หมายความว่าดื่มเยอะแล้วดีนะ ส่วนพวกเหล้าหรือสปิริตอย่างวอดก้าจิน วิสกี้ ถ้าดื่มแบบเพียวๆ หรือผสมโซดา ก็จะมีแคลอรี่ที่มาจากแอลกอฮอล์โดยตรง ไม่มีคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลเพิ่ม ถ้าไม่ผสม แต่แคลอรี่ต่อแก้วก็ยังสูงอยู่ดีครับ แต่ที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยก็คือค็อกเทลหรือเครื่องดื่มผสมสำเร็จรูปต่างๆ ครับ อันนี้แคลอรี่จะพุ่งสูงมาก จากน้ำเชื่อม น้ำผลไม้ โซดาหวานที่เอามาผสมครับ
จริงค่ะ ดื่มเบียร์หลายแก้วนี่รู้สึกจุกเลย แล้วพวกค็อกเทลหวานๆนี่อร่อยก็จริงแต่คงแคลอรี่น่ากลัวเลยใช่ไหมคะหมอ
ใช่เลยครับ อันนี้บางทีค็อกเทลแก้วเดียวนี่แคลอรี่อาจจะพอๆกับข้าวหนึ่งมื้อเลยก็ได้ครับ ผลต่อการเผาผลาญไขมัน หรือเมตาบอลิซึม ทีนี้มาถึงกลไกที่สำคัญอีกอย่างครับ คือผลของแอลกอฮอล์ต่อการเผาผลาญไขมันในร่างกายของเราครับ
มันไปยุ่งกับการเผาผลาญไขมันด้วยเหรอคะหมอ
ใช่ครับ เมื่อเราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไป ร่างกายของเราจะให้ความสำคัญกับการกำจัดแอลกอฮอล์ออกจากร่างกายเป็นอันดับแรกครับ เพราะแอลกอฮอล์ถือเป็นสารพิษชนิดหนึ่งครับ ลำดับการเผาผลาญพลังงานในร่างกายของเราโดยปกติจะเป็นคาร์โบไฮเดรต ไขมันนะครับ แต่เมื่อมีแอลกอฮอล์เข้ามา ร่างกายจะเปลี่ยนไปเผาผลาญแอลกอฮอล์ไปสู่คาร์โบไฮเดรต แล้วถึงจะเป็นไขมันครับ นั่นหมายความว่าในขณะที่ร่างกายกำลังวุ่นอยู่กับการเผาผลาญแอลกอฮอล์ การเผาผลาญไขมันที่เราพยายามลดน้ำหนักอยู่นั้น จะถูกพักเอาไว้ชั่วคราว จนกว่าแอลกอฮอล์จะถูกกำจัดออกจากร่างกายหมดไปครับ และในระยะยาว การดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำก็อาจจะส่งผลกระทบต่อระบบเผาผลาญโดยรวมของเราได้ด้วยนะครับทำให้การเผาผลาญไขมันมีประสิทธิภาพน้อยลงครับ
แย่กันเลย เหมือนเราสั่งให้ร่างกายหยุดเผาผลาญไขมันไปเลยในช่วงที่เราดื่ม แล้วถ้าดื่มบ่อยๆ ก็ยิ่งแย่ไปอีกใช่ไหมคะหมอ
ใช่เลยครับ เหมือนเป็นการขัดขวางกระบวนการลดน้ำหนักของเราโดยตรงเลยครับ
ผลกระทบต่อฮอร์โมนอื่น ๆ นอกจากฮอร์โมนความหิว ความอิ่มแล้ว แอลกอฮอล์ยังส่งผลกระทบต่อฮอร์โมนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการลดน้ำหนักของเราโดยตรงอีกนะครับ ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ฮอร์โมนนี้สำคัญต่อการสร้างกล้ามเนื้อ และการเผาผลาญไขมันในทั้งผู้ชายและผู้หญิงครับ แอลกอฮอล์สามารถลดระดับเทสโทสเตอโรนได้ ทำให้การสร้างกล้ามเนื้อยากขึ้น และการเผาผลาญไขมันก็ด้อยลง ฮอร์โมนการเจริญเติบโต นี่คือฮอร์โมนที่สำคัญต่อการซ่อมแซมและฟื้นฟูร่างกาย รวมถึงการเผาผลาญไขมันด้วยครับ แอลกอฮอล์ก็สามารถรบกวนการหลั่ง Growth Hormone ได้เช่นกัน อินซูลิน แอลกอฮอล์สามารถส่งผลต่อความไวของอินซูลินของร่างกายได้ครับ ทำให้ร่างกายจัดการกับระดับน้ำตาลได้ไม่ดีเท่าที่ควร ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะดื้ออินซูลินในระยะยาว และทำให้น้ำหนักขึ้นง่าย
โห มันไปยุ่งกับฮอร์โมนหลายตัวขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่เลยครับคุณโปร ซึ่งฮอร์โมนเหล่านี้มีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพโดยรวม และการลดน้ำหนักของเราอย่างมากเลยครับ
กระตุ้นความอยากอาหารและลดการยับยั้งชั่งใจ นอกจากเรื่องแคลอรี่และการเผาผลาญแล้ว แอลกอฮอล์ยังมีผลต่อสมองและพฤติกรรมการกินของเราด้วยนะครับ
มันไปยุ่งกับสมองอีกแล้วใช่ไหมคะหมอ
ใช่ครับ แอลกอฮอล์สามารถไปกระตุ้นความรู้สึกหิวของเราได้ทำให้เราอยากอาหารมากขึ้น แถมยังไปลดการยับยั้งชั่งใจของเราด้วยนะครับทำให้เรามีแนวโน้มที่จะเลือกกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพได้ง่ายขึ้นครับ ลองสังเกตดูสิครับ เวลาที่เราไปสังสรรค์ สิ่งที่มักจะมาคู่กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็คือกับแกล้มใช่ไหมครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นอาหาร ทอดๆ มันๆ เค็มๆ ที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ และมีแคลอรี่สูงทั้งนั้นเลยครับ และพอเราดื่มไปได้สักพัก พอเริ่มมีอาการมึนๆหน่อย การควบคุมตัวเองก็จะลดลงทำให้เราเพลิดเพลินกับการกินกับแกล้มเหล่านั้น โดยไม่ทันระวังปริมาณ หรือบางทีพอกลับถึงบ้านก็ยังรู้สึกโหยหาอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพอีกด้วยครับ
จริงสุดๆเลยค่ะ ดื่มทีไรอยากกินแต่ของทอดๆ มันๆ นักเก็ตไก่ทอดมาเต็มค่ะ แล้วแถมยังกินเยอะกว่าปกติด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ เป็นผลมาจากแอลกอฮอล์ที่ไปรบกวนการทำงานของสมองของเรานั่นเองครับ ผลกระทบต่อการออกกำลังกายและการฟื้นตัว และสำหรับสายออกกำลังกายเนี่ย แอลกอฮอล์ก็เป็นตัวขัดขวางสำคัญเลยนะครับ
เกี่ยวกับการออกกำลังกายด้วยเหรอคะหมอ
ใช่เลยครับ การดื่มแอลกอฮอล์สามารถลดประสิทธิภาพการออกกำลังกายของเราได้ เพราะมันทำให้ร่างกายขาดน้ำเร็วขึ้น ลดความทนทานทำให้เรารู้สึกเหนื่อยง่าย และหมดแรงเร็วขึ้นขณะออกกำลังกาย และที่สำคัญมาก ๆ คือมันไปขัดขวางการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อครับ การดื่มแอลกอฮอล์จะลดการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อ หรือ muscle protein synthesis ซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญในการซ่อมแซม และสร้างกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกายทำให้กล้ามเนื้อฟื้นตัวช้าลง และสร้างกล้ามเนื้อได้ยากขึ้นครับ แถมยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บด้วยนะครับ เพราะเมื่อร่างกายฟื้นตัวไม่เต็มที่ กล้ามเนื้ออ่อนล้า การตัดสินใจก็แย่ลงทำให้มีโอกาสบาดเจ็บได้ง่ายขึ้นครับ
โอ้โห เป็นผลกระทบต่อเนื่องเลย
และผลกระทบสุดท้ายที่หลายคนสัมผัสได้โดยตรงเลยก็คืออาการ hangover ครับ
อันนี้โปรู้จักดีเลยค่ะหมอ
อ่าใช่เลยครับ อาการ hangover ไม่ว่าจะเป็นอ่อนเพลีย คลื่นไส้ ปวดหัวหรือมึนงงเนี่ย ส่งผลโดยตรงต่อพลังใจและวินัยในการลดน้ำหนักของคุณในวันถัดมาครับ คุณจะไม่มีแรงไปออกกำลังกาย หรือไม่มีอารมณ์ที่จะเลือกกินอาหารดีๆ เลยครับ แถมอาการ hangover ยังมักจะมาพร้อมกับความอยากอาหารไม่ดีครับ ร่างกายจะโหยหาอาหารที่มีไขมันสูงสูงๆหรือน้ำตาลสูงสูงๆพวก comfort food เพื่อปลอบประโลมตัวเองทำให้เราหลุดแผนการกินได้ง่ายมากครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับคุณโปและท่านผู้ฟัง แอลกอฮอล์เนี่ยเป็นเหมือนผู้ร้ายเงียบๆ ที่คอยขัดขวางเป้าหมายการลดน้ำหนักของเราในหลายทางครับ ทั้งให้แคลอรี่เปล่าๆสูง ไปพักการเผาผลาญไขมัน รบกวนฮอร์โมนสำคัญ กระตุ้นความอยากอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ลดประสิทธิภาพการออกกำลังกาย และยังรบกวนการนอนหลับของเราอีกด้วยครับ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องงดดื่มไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราอยากลดน้ำหนักและดูแลสุขภาพ การจำกัดปริมาณและเลือกดื่มอย่างมีสติ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ ลองมองหาเครื่องดื่มที่มีแคลอรี่ต่ำกว่า หลีกเลี่ยงค็อกเทลหวานๆ และพยายามอย่ากินกับแกล้มมากจนเกินไปนะครับสำหรับผู้ชายไม่ควรดื่มเกินวันละ สอง ดื่มมาตรฐาน หรือ สอง standard drink และผู้หญิงไม่ควรเกิน หนึ่ง ดื่มมาตรฐานนะครับ หนึ่ง ดื่มมาตรฐานเท่ากับเบียร์ประมาณ สามร้อยหกสิบ มล ไวน์ หนึ่งร้อยห้าสิบ มล หรือเหล้า ห้าสิบ สิบ เอ่อหรือเหล้า สี่สิบห้า มลนะครับ ไวน์แดงมีประโยชน์เล็กน้อย แต่ก็ต้องจำกัดปริมาณนะครับ
เข้าใจเลยค่ะหมอ วันนี้ได้ความรู้เรื่องแอลกอฮอล์กับการลดน้ำหนักเยอะมากเลยค่ะ ขอบคุณหมอเฟิร์สมากๆนะคะ
ยินดีเสมอครับคุณโป หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมว่ากินดีชีวิตเปลี่ยน เริ่มได้จากการเข้าใจในสิ่งที่เรากินและดื่มครับ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด subscribe และติดตามกันใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ อยากดูแลหุ่น และร่างกายให้แข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก อย่าลืมกด subscribe ติดตาม ช่องหมอเฟิร์สบอกต่อกินดีชีวิตเปลี่ยนไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ ที่เรานำมาฝากกันเป็นประจำครับ และสำหรับใครที่อยากปรึกษาเรื่องการกินเฉพาะบุคคล หรือมีคำถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อหมอเฟิร์สได้ง่าย ๆ ที่บ้านเขียวที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิป หรือสแกนบน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ